คุณผู้ชมเห็นไหมมีทั้งอีโมจิมีทั้งเครื่องหมายตกใจอะไรเต็มไปหมดเลยนะ
เออ
ถ้าอ่านเนี่ยเราควรจะต้องอ่านให้แบบได้ฟีลลิ่ง
ใช่
ได้อารมณ์หน่อย
เราควรจะต้องอ่านอย่างที่ผู้เขียนตั้งใจว่าให้เราได้ยินแบบไหน
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเรามาแบ่งกันคนละย่อหน้าไหม
คนละ part เลย
คนละพา
คุณผู้ชมรู้จักใช่ไหม
รู้จักคุณหมอศรีญาดา
คุณหมอศรีญาดาสสจากพรรคเพื่อไทยคุณผู้ชมรู้จักนะ
น่าจะรู้จักแหละที่บอกให้อภิปรายในประเทศไทยอ่ะ
คุณผู้ชมจำได้โอเคโอเคจำได้จำได้
คลิปนั้นก็เยอะอยู่นะ
ได้
คุณหมอศรีญาดานะครับนะก็เขียนข้อความว่าขอเขียนถึงโพล ของนิด้า ในฐานะเป็นศิษย์เก่าคนหนึ่ง
เดี๋ยวมันไปขึ้นเสียงทำไมอ่ะ
ก็มึงไม่เห็นเหรอเครื่องหมายตกใจอ่ะ
อ๋อถ้าตกใจก็ต้องแบบข้อหนึ่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์67 nidapoll เพิ่งสำรวจบุคคลที่ประชาชนคิดว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการเมืองในสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งอดีตนายกทักษิณได้คะแนนมากที่สุด 42.90%
ยังไม่เดือนครึ่ง
อุ้ย ตกใจ ตกใจสิ
ยังไม่เดือนครึ่ง มาทำโพลวันนี้ในเรื่องการเคลื่อนไหวของอดีตนายกทักษิณที่มีผลต่อพรรคเพื่อไทย ในขณะที่ ท่านอดีตนายกทักษิณยังอยู่ในช่วงพักโทษ กิจกรรมที่ท่านทำก็เป็นเรื่อง ของวัฒนธรรม ประเพณี และ ครอบครัว
รอสักนิดสิค่ะ
ขาด้วย
สิค่ะถ้าทำโพ ช่วงนี้ วงเล็บ จำนวนกลุ่มตัวอย่างก็หลักพัน
หลักพันก็โกรธอ่ะ
แล้วถ้าสื่อพาดหัวข่าวแบบ misleading
นี่ พี่หมอก็คิดนะคะว่าประชาชนจะได้ประโยชน์อย่างไร
น่าเศร้าด้วยน่าเศร้าด้วย
ครับผม
แต่ที่แน่ๆ โพลวันนี้ ยังไม่ได้ สะท้อน ความทรงอิทธิพลของท่านอดีตนายกทักษิณ ที่ nidapoll เมื่อ เดือน กุมภาพันธ์ ให้ไว้ ถึง 42.90%
ถ้าอยากจะทราบผลอิทธิพลของอดีตนายกทักษิณกับพรรคเพื่อไทย จริงๆแล้วและก็
อุ้ย สำหรับความเห็น พี่หมอชูสองนิ้ว
ครับ
โพล วันนี้ สำรวจเร็วไปมากเลยค่ะ แฮชแท็ก พรรคเพื่อไทย แฮชแท็กพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชน แฮชแท็กนิด้า แฮชแท็กนิด้าโพ แฮชแท็กลูกหมอ
เออ